สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆ ชาแนลนะครับ มื้อนี้กบอ้วนสิไปไต่เขียดนะครับ เพราะว่าสูบน้ำใส่ขี้ไถนะครับ การมีเขียดพอได้ป่นครับนี่ครับ การไต่เขียดนะครับ มีนี่นะครับ เอาเขียดยัดเข้านี่นะครับ นะครับ เอาเขียดยัดเข้านี่นะครับ วันนี้สิไปไต่เบิ่งครับ มันสิมีบ่มีครับ คาได้พอได้ป่นครับ เพราะว่าสูบน้ำใส่ขี้ไถอาจสิมีอันเขียดอีโม่นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ไปกันเด้อครับ เด้อครับ วันนี้ก็มาฮอดนาเด้อครับ วันนี้ครับ นี่ครับ นาเด้อครับ หากินง่ายๆครับ หากินง่ายกับกบอ้วนนะครับ นี่ครับ เขียดอีโม่นะครับ นี่ครับ มีอยู่เด้อครับ นี่ครับ เขียดอีโม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันนี่แค่เด้อครับ นี่เด้อครับ ได้เด้อครับ นะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อครับ เขียดอีโม่ครับ นี่ครับ มาไต่นำขี้ไถเด้อครับ พอได้ป่นเด้อครับ นะครับ ห้ามดราม่าเด้อครับ เพราะว่ามันเป็นแนวกินครับ เนี่ยครับ ใส่นี่เลยเด้อครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมมาแล้วครับ เนี่ยครับ นี่เด้อครับ ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งครับ หาอยู่หากินง่ายๆนะครับ กับกบอ้วนเด้อครับ พอได้ป่นเขาเด้อครับ มื้อนี้ครับ เด้อครับ ขี้ไถเด้อครับ ไต่นำขี้ไถครับ เด้อครับ อาจสิมืดแน่เด้อครับ มันยามมื้อคืนครับ ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อครับ โอ้ อาจสิได้อีกตัวแล้วนะครับ เด้อครับ บ่ได้ทรมานสัตว์เด้อครับ ว่าห้ามดราม่าครับ หาอยู่หากินเนาะครับ นะครับ อาจสิมืดแน่นะครับ เห็นหลายตัวเด้อครับ เต้นครับ เด้อครับ อาจสิมืดแน่นะครับ เพราะครับ มือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับ นะครับ นี่เด้อครับ หม่องสูบน้ำใส่ครับ ปลาได้ตัวหนึ่งเลยเด้อครับ นะครับ โอ้ย เต้นเข้าป่าแล้วครับ เอาบ่ทันเลยครับ เข้าป่าซ้ำครับ ไต่เขียดเด้อครับ ไต่เขียด หาพอได้ป่นนี่ครับ หาพอได้กินเด้อครับ นี่เด้อครับ หม่องสูบน้ำใส่ครับ เด้อครับ ได้ตัวหนึ่งอะเด้อครับ สี่ห้าตัวอาจจะพอป่นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ พ้อแล้วเด้อครับ โอ้ อะไร ลงน้ำครับ บ่ได้เลยครับ ลงน้ำเลยครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับ ได้แล้วครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ได้แล้วเด้อครับ นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ สองตัวแล้วครับ อันนี้เป็นอีปูนะครับ นะครับ นะครับ อีปูก็มีนะครับ อีปูก็ออกเด้อครับ นะครับ นะครับ ปูก็เอาเด้อครับ นี่ครับ เขียดอีแอก็มีนะครับ นี่ครับ เขียดอีแอน้อยเด้อครับ ใส่น้ำขี้ไถอะครับ หากินง่ายๆเด้อครับ พอปูก็เอาเด้อครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ พ้อเด้อครับ ครับ ครับ ได้อีกแล้วเด้อครับ นะครับ ได้อีกแล้วครับ ได้ เขาก็ใส่นี่ได้แล้วครับ นะครับ นะครับ สี่ห้าตัวพอป่นนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปป่นครับ โอ้ ย่างต้องระวังครับ พ้อหลายอย่างนะครับ นี่ก็แมงเม่านะครับ นะครับ นะครับ แมงเม่าก็มีนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ นะครับ นี่คือเป็นสัตว์มีพิษ แต่เราต้องระมัดระวังนะครับ เบิ่งดีๆเด้อครับ นี่ครับ ได้อีกแล้วเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้ว เราใส่นี่เก่าเด้อครับ นี่ครับ ใส่นี่เด้อครับ เด้อครับ บ่มีนะครับ นี่ครับ มันเป็นขี้ไถเด้อครับ นี่ครับ ขี้ไถครับ ไถสูบน้ำใส่ที่เฮ็ดกล้าเฮ็ดนาเด้อครับ เอาพอป่นพอกินก็พอนะครับ บ่ได้เอาหลายเด้อครับ ครับ โอ้ เห็นเด้อครับ เต้นเข้าป่าเด้อครับ แคะเด้อครับ นี่ปูก็มีเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปูครับ นี่ครับ ปูก็มีครับ ปูเขาก็เอาเด้อครับ นะครับ หากินง่ายๆครับ ตัวหนึ่งแคะเด้อครับ ส่วนมากมันติแคะครับ เด้อครับ ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เด้อครับ อุ้ย หลุดมือ นี่ครับ โอ้ย หลุดมือครับ เห็นละ หลุดมือนะครับ ว่างั้นครับ มันเต็มเตะได้อครับ มันนะครับ บ่ได้เด้อครับ มันหลุดมือครับ <laughs> จั่งใดบุครับ บัดนี้ครับ ไปหมุนป่าแล้วครับ ตัวแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ตัวหนึ่งครับ นั่งอยู่นี่ได้อครับ ได้อีกแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวใส่นี่ได้ครับ เห็นเด้อครับ ได้อีกแล้วครับ เอา นะครับ ได้อีกแล้วครับ ใส่ไว้เลยครับ นะครับ นี่ครับ ได้หลายตัวเด้อครับ บัดนี้อาจสิพอป่นแล้วเด้อครับ บ่หลาย เอาพอกินก็พอเด้อครับ บ่ต้องเอาหลายครับ นี่เด้อครับ ใส่ตรงนี้นะ พันมีน้ำเด้อครับ มันก็สิออกมาจากหม่องขี้ไถนี่เด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวหนึ่งนี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่เป็นอึ่งนะครับ อึ่งเขาบ่เอาเด้อครับ อึ่งคือปล่อยมันไปครับ บ่เอาเด้อครับ เอาแต่เขียดอีโม่ครับ วันนี้มาหาหม่องเลาะดินแห้งเด้อครับ นี่ครับ อยู่นำดินแห้งเด้อครับ อึ่งนี่คือเฮาสิอนุรักษ์ไว้ก่อนนะครับ อึ่งครับ เห็นแพร่กันเด้อครับ ค่อยเอาเด้อครับ นี่ครับ มาหาเลาะดินแห้งนะครับ มันจะออกจากขี้ไถนี่เด้อครับ เขียดครับ นะครับ นี่นะครับ คือตอนนี้พอเด้อครับนะครับ ได้พอแล้วครับ นี่เด้อครับ พอเด้อครับนะครับ ได้ประมาณหกโตนะครับ พอได้ป่นนะครับ มีปูอีกสามโตนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศครับ หม่องสูบน้ำได้นะครับ นี่ครับ ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ